มารับพลังจากครูค่ะอีกไม่นานจะขอเป็นครอบครัวเดียวกับครูด้วยนะคะ เอาที่เรามีความสุข โอเคไหมนะคะได้หมดถ้าสดชื่น วันนี้พิมพ์มาก่อนเลยนะคะรหัสความโชคดีที่หนึ่งนะคะหนึ่งคือวันนี้ให้เรารู้อย่างชัดเจนเลยว่าวันนี้ดีที่สุดเออ อ่า เฮ้ อ่าสวัสดีครูยาภาด้วยค่ะ พิมพ์มานะคะว่าวันนี้ดีที่สุดสำหรับเรานะคะ สำหรับหนูอะพิมพ์ชื่อหนูมาค่ะครูสิตาก็จะบอกว่าวันนี้ดีที่สุดสำหรับครูสิตาเลยอ่ะพี่คิวจะพูดว่า วันนี้ดีที่สุด ไม่ได้ฟัง เออนะอาครูยาภาค่ะ
วันนี้
วันนี้ดีที่สุด
วันนี้ดีที่สุดค่ะ
สำหรับใคร
สำหรับครูยาภาค่ะ
เออ
วันนี้ดีที่สุดสำหรับครูปาค่ะ
เออนะคะเทคนิคคือนะคะ จิตใต้สำนึกนะคะทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกนะคะแล้วการพูดแบบนี้เป็นการสั่งจิตเราอ่าอ่ะครูเริ่มเลยนะโอเคครูเริ่มเลยวันนี้นะคะวิธีการนะคะที่เราจะพูดแล้วเราใช้กฎจักรวาลได้เห็นผลครูเองนะคะเป็นคนที่สร้างผลลัพธ์จากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดล้านเปอร์เซ็นต์รับครูทุกอย่างเลยนะคะจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะครูไม่ได้พูดแค่ปากนะครูไม่ได้พูดแค่หัวใจนะแต่ครูพูดทั้งหัวใจปากและความรู้สึกเทคนิคคือเราพูดคำพูดนะคะและนะปล่อยให้มันรู้สึกสัมผัสสะเทือนไปกับเราด้วยนะคะเช่นนะครูพูดใหม่นะคะเมื่อกี้ครูบางคนพูดว่าวันนี้ดีที่สุด วันนี้ดีที่สุดสำหรับเจวันนี้ดีที่สุดนะคะแต่สีหน้าแววตาอารมณ์ความรู้สึกของเรามันยังไม่สอดคล้องกับการเป็นวันนี้ดีที่สุดย้ำนะคะว่าครูเองนะคะจากคนติดลบสิบล้านเลยไม่มีต้นทุนทางสังคมเลยนะคะลุกขึ้นมาปฏิวัติด้วยคำพูดอารมณ์ความรู้สึกตัวเองล้วนๆเลยผลลัพธ์ครูเกิดโคตรชัดเจนนะคะประสบความสำเร็จร้อยล้านเท่าตั้งแต่เดือนแรกเลยสิ่งที่ครูทำคือการโปรแกรมนะให้กับตัวเราเองนะคะ เยอะมากในแต่ละวันนะคะเยอะมากนะคะครูไม่มีคำพูดพลังงานต่ำเช่นทำไมกูซวยอย่างนี้ว่าชีวิตกูแม่งไม่ดีเลยว่ะแม่งทำไมกูห่วยแตกจังวะแม่งเมื่อไหร่กูจะหมดหนี้กรรมสักทีเมื่อไหร่กูจะมีชีวิตดีดีวะ หนี้สินกูแม่งยังมากมายหยุดพูดหมดเลยนะสิ่งที่ครูทำคือใส่ภาษาพลังงานสูงนะใส่ภาษาพลังงานสูงบวกกับความรู้สึกพลังงานสูงค่ะที่ครูใส่ให้กับตัวเราเองสิ่งหนึ่งนะคะครูไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใครนะใครฟังคนนั้นได้นะไม่เคยคิดจะต้องบอกว่าคนนี้ต้องทำแบบฉันไม่ต้องเลยค่ะไม่บังคับใครทำสิ่งหนึ่งที่ครูทำคือครูทำให้กับตัวครูเอง โอเคไหมคะ เมื่อเช้านี้ครูตื่นตั้งแต่ตีห้ากว่านะคะครูลุกมานะขอบคุณต้นไม้ใบหญ้านะคะและสิ่งหนึ่งที่ครูตื่นรู้ขึ้นมาเลยเฮ้ยบางครั้งครูเองใช้กฎจักรวาลแต่ครูยังนะคะ ไม่ได้ซาบซึ้งใจมาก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 อ่ะให้มันเป็นรหัสความโชคดีจนวันนี้ครูก็เลยคิดว่าเอ๊ะครูออกมาไลฟ์สดดีกว่านะคะมาแบ่งปันพวกเรานะคะหลังจากที่ครูทำนะคะครูรู้สึกสิ่งหนึ่งเลยที่ที่มันได้เลยนะคะเชื่อไหมคะว่า ตอนที่ครูขับรถออกมาตอนแรกนะคะฟ้าร้องฝนทำท่าจะตกนะคะแต่ครูสตาร์ทรถนะแล้วครูก็ขอบคุณนะคะว่าอากาศดีๆนะทั้งๆที่ตอนนั้นฝนมันตกนะคะ สตาร์ทรถกำลังจะออกจากประตูบ้านฝนหยุดเลย เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะคะแต่นี่คือสิ่งที่ครูทำ นะคะแล้วมันได้กับตัวครูเองนะคะแล้วลมพัดอากาศดีมากคือไม่ร้อนนะอากาศดีนะคะวันก่อนนั้นนะคะครูพาซูเปอร์ วี ไอ พี นะคะเดอะซันนะคะมีครูยาภาก็อยู่นี่นะคะใช่ไหมนะคะไปอากาศดีไหมคะ
อากาศดีมาก
ธรรมดากรุงเทพ
ฝนตก
ตอนเย็นฝนตกนะคะแต่วันที่ครูไปนะคะอากาศดีมากเลยนะครูก็เลยมาบอกเราว่ารหัสความโชคดีมากๆเลยคือนะคะเช้านี้ที่เราเจอกันมันก็โชคดีแล้วแต่เราควรจะโปรแกรมตัวเราทุกวันนะคะเป็นการป้อนรหัสนะคะนี่กำลังสั่งจิตเห็นไหมกำลังสั่งจิตนะคะให้เราได้รับรู้ถึงความโชคดีที่มันจะเกิดขึ้นกับเราคีย์สำคัญคือทำแบบนี้เลยนะคะเวลาการโปรแกรมจิตตัวเองเราไม่ต้องให้ใครมาโปรแกรมเรานะคะว่า คือบางคนเนี่ยถูกคนอื่นโปรแกรมเนี่ยต้องอธิบายก่อนโปรแกรมคืออะไรคะวันๆเปิดไปดูเลยค่ะหน้าข่าวค่ะทำนายดวง คุณกำลังให้คนอื่นนะคะกำหนดนะความโชคดีในตัวคุณกำหนดอนาคตคุณค่ะดูดวงทุกวันเลยนะตื่นเช้ามาปุ๊บรีบเปิดดูดวงก่อนวันนี้กูจะดีไหมวะเขาบอกให้ระวังตัวกลัวไปหมดเลย หรือวันนี้เขาบอกว่าให้ระวังอุบัติเหตุอะกลัวอีกอุบัติเหตุไม่ออกจากบ้านแล้วกันกูนะคะบางคนนะคะไม่ใช่การดูดวงผิดนะคะครูไม่ได้นะทะเลาะกับหมอดูแต่สิ่งหนึ่งที่ครูกำลังจะบอกเราว่าคนที่มีอิทธิพลกับชีวิตเราคือตัวเราเองดังนั้นนะคะ ต้องเสพแต่เรื่องดีๆโอเคไหมโปรแกรมตัวเองเลยค่ะตอนเช้ามานะคะ ขอบคุณร่างกายขอบคุณสรรพสิ่งเสร็จปุ๊บนะคะโปรแกรมตัวเองทันทีเลยว่าวันนี้ดีที่สุดสำหรับเธอเลยนะสิตา วันนี้แม่งดีที่สุดสำหรับเธอเลยนะสิตารู้หรือเปล่า เฮ้ยวันนี้แม่งโคตรดีที่สุดสำหรับเธอเลยอะ มันโคตรดีเลยรู้เปล่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเธอ โคตรดีสำหรับเธอเลยรู้หรือเปล่าเนี่ย นะให้นะคะรับรู้อารมณ์สีหน้าแววตาความรู้สึกของเรามันรับรู้ถึงความโชคดีอ่ะ เออสิตาวันนี้นะเป็นวันที่โคตรดีที่สุดสำหรับเธอ มันดีที่สุดจริงๆนะยังไงมันก็ดีที่สุดไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์รถตรงรถติดคุณก็บอกมันเลยค่ะว่ามันดีที่สุดสำหรับเรา ดีที่สุดค่ะไม่ว่ารถจะติดฝนจะตกนะคะทุกอย่างเลยดีที่สุดสำหรับเรา เดินออกมานะคะเออนะคะไม่เป็นไรนะคะหมาเจ้าโอ้ยวันนี้ดีที่สุดหมายังอวยพรเลยมันดีที่สุดใส่รหัสความโชคดีกับเรานะคะและ สิ่งที่เราจะต้องทำค่ะ เป็นนักสังเกตการด้านบวก อันนี้จำเป็นมากค่ะนะคะอันนี้จำเป็นมากนะคะในการที่เราจะสร้างรหัสความโชคดีให้กับตัวเราหลายหลายคนค่ะ วันนี้ดีที่สุดสำหรับเราเราวันนี้ดีที่สุดสำหรับเราออกมาปุ๊บรถติด ใช่ปะวะ หาเอ้ยทำงานทันไหมกูนั่น คุณไม่ได้รหัสความโชคดีไปค่ะ คุณต้องเป็นนักสังเกตการด้านดีต่อให้รถติดคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ทำประโยชน์กับมันอะ เนี่ยอย่างครูตอนนี้นะคะรถติดแต่ครูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงเวลาดีๆอะที่เราจะได้แบบเนี่ยอ่านคอมเมนต์ลูกศิษย์ อ่านเรื่องราวดีๆเราได้มาเจอกันหน้าเพจวันนี้ดีที่สุดจริงๆนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะวันนี้ดีที่สุดจริงๆตอกและย้ำมันลงไปอีกค่ะว่าวันนี้ดีที่สุดตอกเสาเข็มทางความรู้สึกลงไปว่าวันนี้มันดีที่สุดนะคะเราเปิด Facebook มานะคะเห็นคนโพสต์ดีวันนี้ดีที่สุดบอกแล้ว ต้องแบบนี้เลยนะเช้ามาเราตอกนะวันนี้ดีที่สุดวันนี้ดีที่สุด ไม่พอค่ะระหว่างวันเราต้องเป็นนักสังเกตการด้านดีนะสิ่งที่สามที่เราจะต้องมีค่ะคือเป็นนักนะคะตอกเสาเข็มนะคะให้มันโชคดีจริงๆโอเคไหมคะ โอเคไหม มันดีที่สุด เห็นไหมมีแต่คนโพสต์ดีๆบอกแล้วว่าวันนี้ดีที่สุดย้ำมันลงไปอีก ใส่มันลงไปอีกรู้สึกมันลงไปอีกนะคะแล้วเวลาคุณพูดถึงวันนี้ดีที่สุด คุณเห็นไหมว่าครูไม่ได้บอกว่าวันนี้ดีที่สุด วันนี้ดีที่สุดนักเรียน วันนี้ดีที่สุดเข้าใจใช่ไหมวันนี้ดีที่สุด ไม่ใช่ วันนี้ดีที่สุด สีหน้าแววตาอารมณ์ความรู้สึกเราแม่งดีที่สุดอ่ะไหนพูดสิลูกวันนี้ดีที่สุดเลยวันนี้ดีที่สุดสำหรับสิตาเลยวันนี้ดีที่สุดสำหรับฉันวันนี้แม่งโคตรโชคดีวันนี้แม่งโคตรดีดีวันนี้ดีที่สุดวันนี้ดีที่สุดมีแต่เหตุการณ์ดีๆเข้ามาวันนี้โคตรดีเลยวันนี้โคตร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 ดีดีนะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องโปรแกรมตัวเราเองค่ะในทุกช่วงขณะของเราเองค่ะนี่คือการตั้งรหัสใหม่นะคะให้กับ จิตใต้สำนึกของเรา วันนี้ครูจริงๆครูตั้งปลุกตอนเช้าหกโมงสิบห้านาที ครูจับนาฬิกาก่อนที่ครูจะนอนนะคะครูตั้งปลุกเวลาไว้หกโมงสิบห้านาทีแต่ครูรู้อย่างชัดเจนเลยนะคะคุณเคยเป็นไหม ว่านาฬิการ่างกายเรามันจะปลุกเราก่อนอะ <laughs> แล้วมันก็จริงค่ะตีห้าห้าสิบนะประมาณนี้นะครูเริ่มรู้สึกตัวแล้ว ขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะไงครูนึกแล้วนะคะพอจับปุ๊บครูก็อืมวันนี้ดีที่สุดนะบอกแล้วว่าจิตใต้สำนึกของเราทำงานเที่ยงตรงเสมอพวกเราเคยเป็นใช่ไหมคะ เออนะแต่บางคนเป็นแบบนี้นะคะเวลาเสียงนาฬิกาปลุกคือเสียงนรกมาเรียกเรากูขี้เกียจตื่นถ้าคุณใส่รหัสแบบนี้กับจิตใต้สำนึกว่านาฬิกาปลุกคือเสียงที่แบบพรากความสุขของคุณคุณก็จะรู้สึกไม่อยากตื่นแต่สำหรับครูนะครูเชื่อว่านะคะจิตใต้สำนึกครูจะปลุกก่อนนาฬิกาเสมอนะคะและเขาทำงานเที่ยงตรงแบบนั้นนะคะครูนะคะได้ใส่นะรหัสความโชคดีแบบนี้นะตอกย้ำกับตัวเราเสมอๆหรือแม้กระทั่งครูเจอตัวเลขอันนี้ครูขออนุญาตนะคะคอสนะ สั่งจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะเรามีนะคะรหัสของจักรวาลนะคะในการตอกย้ำว่าเราโชคดีจริงๆนะคะคือเลขเรียงนะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เจ็ด แปด เก้านะคะเวลาตอนนี้นะคะหรือรหัสพิเศษของจักรวาลเป็นการ confirm ว่าเขากำลังสนับสนุนเราคือเลขอะไรคะ แปด เก้าค่ะนะคือเลขแปด เก้านะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นเลขแปด เก้านะคะนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำมันเป็นเรื่องที่นะคะ confirm จากจักรวาลแล้วว่ามันดีแล้วฉันมาถูกทาง มันมาถูกทางนะคะตอนนี้เรากำลังเห็นเลขเรียงกันอยู่นะคะห้าสี่เออสี่สี่เลขเบิ้ลเลขตองเลขเรียงนะคะเออนะคะมันเป็นนะคะเลขจากจักรวาลส่งมาให้เรา เออนะคะดังนั้นนะคะสิ่งที่เรานะคะจะต้องมองหาเห็นไหมครูสอนเราแล้วใช่ไหมว่าให้เราเป็นนักสังเกตการณ์นั้นดีครูการันตีเลยค่ะวันนี้หนูทำแบบที่ครูบอกหนูจะโชคดีทั้งวัน confirm confirm ค่ะหนูมองหาเมื่อกี้เห็นเลขเปล่านะคะที่หน้าจอเออนะคะนี่นะคะสี่ห้าหกนะคะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหไม่ทันแล้วนะคะเออนะจะให้ดูสี่ห้าหกเมื่อกี้นะคะ confirm นะคะการที่ครูพูดไปแล้วพวกเราจะโชคดีแน่นอนดังนั้นนะคะจงเป็นนักนะคะเข้าข้างตัวเองด้านดีด้วยนะคะข้อสี่ นะจงเป็นนักเข้าข้างตัวเองด้านดีนะเจ้านายว่าเราไม่เป็นไรเจ้านายรักเรา แฟนชวนทะเลาะไม่เป็นไรหรอกยิ่งทะเลาะยิ่งรักกัน เออเห็นไหมนะไม่ว่าเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นลูกงองแงงี่เง่าไม่เป็นไรหรอกเราเข้าใจว่าเขานะอยากให้เราใส่ใจเขา
แปดเก้า
เออเห็นไหมนะเนี่ยหนึ่งแปดแปดนะคะ
ศูนย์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 แปดเก้า
เออนะคะเยอะไปหมดเลยนะคะคุณมองเห็นไหมตอนนี้นะครูจะให้เราเช็คนะว่าเรานะคะได้อยู่นะในห้วงของจักรวาลหรือเปล่าตอนนี้นะครูให้เรามองหาตอนนี้เลยนะคะว่ามีเลขนะคะแปดเก้าเลขเบิ้ลเลขเรียงเลขตองอยู่ใกล้ตัวเรา confirm ค่ะมองหาเร็วแล้วพิมพ์มาค่ะว่าเลขอะไรตอนนี้ที่อยู่ใกล้ตัวเรา
แปดเก้าหน้าจอไอ้แปดแปดอ้าว
แปดเจ็ดแปดอืม
แปดแปดเก้าแปดเก้าเก้า
เออ <laughs> อ่า มองค่ะมองมองรอบตัวเรานะคะมองรอบตัวเรานะคะเรากำลังนะคะเร่งนะคะกระตุ้นปฏิกิริยาของจักรวาลว่าฉันมองเห็นเธอแล้วแปดแปดเก้าเมื่อกี้ นะคะเออเห็นหรือยังมองหาสิมีอีกครูบอกค่ะว่ามันไม่ได้มีหนึ่งอย่างค่ะคุณมองอีก มองอีกค่ะคุณต้องเป็นนักสังเกตการเห็นไหมความโชคดีจะไม่มาหาเราถ้าเราเองนะคะไม่มองหาเขาคุณต้องเปิดหาความโชคดีค่ะ คุณต้องเปิดหาความโชคดีค่ะอย่าเป็นนักความโชคดีที่แค่เห็นแล้วก็โชคดีอย่างเดียวคุณต้องเป็นนักมองหาความโชคดีด้วยมองหาสิ ตอนนี้จักรวาลกำลังส่งอะไรให้กับเรา มองหาสิลูกเลขรอบตัวมีอีกไหมแบงค์ในกระเป๋าล่ะมีไหมเลขความโชคดีของเรา ห้าสิบหกนาทีค่ะครูเออมีอะไรอีกคะแปดแปดหกค่ะครูเก้าเก้าเก้าแปดค่ะโอ้โห สุดยอดเลยนะคะ
แปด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 
เออสุดยอดเลยนะคะคุณเจอรหัสจักรวาลนะคะแปดเก้ามันเป็นรหัสจักรวาลนะคะแปดเก้าคุณได้เจอแปดเก้าโชคดีมากนะคะใครมองเห็นมากกว่าหนึ่งอย่าง เออพิมพ์มา แปดเก้ามันจะอยู่ติดกันนะคะ รหัสจักรวาลมันจะอยู่ติดกันนะคะแปดกับเก้าจะอยู่ติดกันนะคะเออลองดูซินะคะเก้าเก้าเก้าโอ้โห นะคะเลขตองนะคะเป็นการ confirm ว่าสิ่งที่เราพูดนะสิ่งที่เรารู้สึกมันจริงนะคุณต้องรู้สึกแบบนี้นะคุณต้องมองหาดูแบงค์ในกระเป๋าดูเลขดูอะไรต่ออะไรนะคะเออมองหาต้องเป็นนักมองหาคุณจึงมองเห็น ทะเบียนรถก็ครูแปดเก้าเก้าหกโอ้สุดยอดนะคะเจ็ดแปดในแบงค์พันค่ะโอเคนะเอาเล่นอีกเล่นอีกนะความโชคดีตอนนี้นะคะ นอกจากรหัสพิเศษของจักรวาลนะคะแปดเก้าเก้าแปดก็แล้วแต่นะคะคู่นะคะ ให้เรามองหาเลขเรียงค่ะเป็นการ confirm นะคะเลขเรียงสามตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจะกลับไปกลับมาได้หมดนะคะอ่านะคะเป็นการ confirm ว่าวันนี้นะเราจะโชคดีมากกว่าสามข่าวค่ะดูเร็วนะเลขเรียงนะที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เลขเรียงที่อยู่รอบตัวเรานะคะ พิมพ์มาว่าเรามีเลขเรียงอะไรเลขเรียงสามตัวค่ะนะที่อยู่รอบตัวเรามองหาสิเห็นเปล่าถ้าหนูเห็นเลขเรียงนะติดกันสามตัวนะคะนอกจากรหัสจักรวาลแปดเก้าเก้าแปดแล้วคุณจะได้รับข่าวดีวันนี้ไม่ต่ำกว่าสามข่าวรหัสความโชคดีของคุณคุณจะได้ความโชคดีไม่ต่ำกว่าสามข่าวค่ะถ้าคุณจะได้คุณจะเห็นค่ะ เลขเรียงนะเลขเรียงตอนนี้เรากำลังนะบอกจิตใต้สำนึกเราว่าเรากำลังหาเลขเรียงนะเรากำลังหาเลขเรียงนะเลขเรียงคือรหัสความโชคดีของเรานะรหัสความโชคดีของเราสามเรื่องในวันนี้มาดูกันว่าคุณจะเจอไหม
นั่นไงเก้าเก้า
สองสามสี่ในแบงค์พันค่ะสี่ห้าหกหนูเจอค่ะ
แปด เก้าเก้าเก้า
นะคะ เลขเรียงนะเลขเรียงเลขเรียงยังไม่เอาเลขตองยังไม่เอาเลขอื่นเอาเลขเรียงค่ะ
เรียงหนึ่งสองสามสี่
เออเลขเรียงค่ะเลขเรียงสามตัวค่ะคุณนะลองดูว่าคุณเจอไหมเจอไหม
หนึ่งสองสามสี่โอ้โหข้างหน้าเลย ชัดเจนหนึ่งสองสามสี่
ตื่นเต้นโอ้ในครูก็มองหาไว้กับเรานะเออมองหามองหานะคะเมื่อมองหาคุณจะมองเห็นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกับครูข้างเว็บค่ะหกเจ็ดแปด เห็นไหมคะว่า เออคุณเห็นไหมคุณเห็นไหมนะวันนี้ confirm นะเดี๋ยวเราจะเพิ่มเลเวลนะเราจะเพิ่มเลเวลสนุกไหม นะนี่คือเนื้อหาส่วนหนึ่งของคอร์สสั่งจิตนะคะให้มั่งคั่งตลอดกาลกับครูสิตานะ และเร็วๆนี้ครูเปิดคอร์สนะในเอ่อตอนนี้ครูเปิดคอร์สอยู่นะเสกจิตพิชิตเงินล้านนะคะที่ไม่ใช่หนึ่งล้านนะคะสนุกนะแต่ยังไม่ต้องมามาลงคอร์สกับครูนะเดี๋ยวครูจะสอนเราอีกนะคะว่ามันสนุกขนาดไหนเดี๋ยวเราคอยลองดูว่าเราวันนี้นะสบายๆนะสนุกแบบนี้นะสนุกกับตัวเลขแบบนี้นะเดี๋ยววันนี้เราจะได้รับนะเรื่องราวข่าวดีความโชคดีเข้ามาแน่นอนนะ confirm แล้วนะสามเรื่องโอเค เราจะนะวันนี้เราจะได้ของขวัญพิเศษ แน่นอนค่ะวันนี้คุณต้องมองหาเลขนะเลขตองค่ะเลขตองอ่ะมองหาสิเจอเลขตองไหมถ้าคุณเจอเลขตองนะสามตัวนะเลขตอง นะเลขตองคือสามตัว
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เลขตองสามตัวถ้าคุณเจอ confirm ว่าวันนี้คุณจะได้รับของขวัญค่ะนะคะคุณจะได้รับของขวัญของเซอร์ไพรส์ค่ะไม่เชื่อลองดูค่ะนะไม่เชื่อลองดูนี่มีเลขเรียงให้เห็นเฉยเลยนะคะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เออตอนนี้เรากำลังนะคะบอกจิตใต้สำนึกเราใหม่ว่าเราต้องการมองหานะคะเลขตองนะคะเป็นการ confirm ว่าวันนี้
ศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ะ
ฉันจะได้รับของขวัญของฝากนะคะฉันจะได้รับของเซอร์ไพรส์อ่ะคุณต้องมองหาเลขรอบตัวตอนนี้เป็นเลขอะไรคะโอ้โหตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ
หลายศูนย์
ตื่นเต้นค่ะแม่ ตอนนี้คุณต้องมองหานะคะสิ่งที่คุณทำเมื่อคืนไม่เกี่ยวเกี่ยวตอนนี้นะเกี่ยวตอนนี้เลยเพราะว่าเมื่อคืนเรายังไม่ได้ใส่รหัสนะคะว่ามันเป็นรหัสความโชคดีด้านไหนนะมันเป็นรหัสความโชคดีด้านไหนตอนนี้เรากำลังนะใส่รหัสความโชคดีนะคะระหว่างที่
ศูนย์ศูนย์
นี่ศูนย์เพียบเลยนะคะศูนย์ห้าตัว
โอ้ ยศูนย์ศูนย์แปดเก้า
เออเลขนะคะรอบตัวคุณนะคะศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะครูข้างขวดน้ำ
เก้าเก้าเก้า
เออเก้าเก้า นะนี่คือรหัสนะที่คุณจะได้รับของขวัญของฝากวันนี้แน่นอนนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับขอบคุณมันเลยค่ะนะคะวันนี้คุณจะได้รับนะโอ้โหความโชคดีสามอย่างแน่นอนขอบคุณความโชคดีสามอย่างนะที่จะเกิดขึ้นกับฉันอย่างแน่นอนเพราะจักรวาลบอกฉันแล้วขอบคุณของขวัญของฝากนะที่ฉันได้รับแน่นอนเพราะจักรวาลบอกฉันแล้วเอาแบบนี้เลยนะโอเคไหมนี่คือการใส่รหัสนะคะเออรหัสความโชคดีให้กับเราเจอยังเจอยัง เจอยังหาความโชคดีให้เจอถ้าวันนี้คุณเจอพอคุณเจอปั๊บคุณต้องขอบคุณเลยนะคะเพื่อเป็นการตอกรหัสให้กับตัวเรา เออตอกรหัสให้กับตัวเราว่าเราโคตรโชคดีขอบคุณเลยขอบคุณเลยอ่ะเอาอีกไหมสนุกไหม สนุกไหมสนุกไหมเออนะเราตอกรหัสความโชคดีให้กับตัวเราเทคนิคคือเราตั้งแบบนี้นะคะในทุกๆวันเลยรหัสความโชคดีเช่นวันนี้นะถ้าฉันจะได้รับนะ สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับฉันอ่ะวันนี้ฉันจะได้รับสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับฉันขอให้ฉันได้เจอนะ เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเออ
หนึ่ง
เออเรากำลังขอเลยอันนี้เราแบบเฉพาะเจาะจงเลยว่าวันนี้ฉันจะได้รับสิ่งมหัศจรรย์จากฉันฉันขอเห็นเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเออถ้าคุณเจอหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ
นั่นไง
เป็นการ confirm นะคะว่าวันนี้คุณ
เนี่ยเจอแล้วเนี่ย
จะได้รับสิ่งมหัศจรรย์นะคะ
ใบอนุญาตหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยว
ได้ทุกคนหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ดีสุดยอด
เออสุดยอด นะคะสุดยอดอ่ะแปลว่าวันนี้ถ้าคุณเจอหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะเป็นการ confirm ว่าวันนี้คุณจะได้รับสิ่งพิเศษมหัศจรรย์พันลึกที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนค่ะเออ สนุกไหมนี่แหละค่ะคือนะความสนุกนะ ในคอร์สของสั่งจิตให้มั่งคั่งตลอดกาลกับครูสิตานะคะเป็นคอร์สที่เราต้องไปเรียนย้อนหลังแต่ครูการันตีความสนุกความมันแน่นอนนะคะกับการสั่งจิตให้มั่งคั่งตลอดกาลนะคะนี่แค่เล็กๆนะคะและมันเจ๋งมากกว่านั้นค่ะครูมีวิธีการนะคะเสกจิตใต้สำนึกของเรานะให้เราได้ confirm วันนี้จะรู้ว่าสิ่งที่ครูสอนจริงหรือไม่วันนี้เราต้องพิสูจน์กับบทเรียนที่เราเรียนกับครูวันนี้ก่อนนะคะเราเรียนกับครูวันนี้นะคะแล้วเราไปใส่รหัสความโชคดีกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้รับนะคะเรื่องราวอ่ะดีๆแบบที่ครูพูดหรือเปล่าเอาอีกไหมคะให้อีกอันหนึ่ง ให้อีกอันหนึ่งคุณจะได้รับนะคะข่าวดีสิบข่าวดีสิบข่าวดีจากการที่คุณจะเจอเลข เก้าเก้าเก้าค่ะเออ เมื่อกี้เจอแปดแปดแปดนะคะถ้าคุณนะคะจะได้รับนะคะข่าวดีสิบข่าวดีคุณจะเจอเลขเก้าเก้าเก้าค่ะนะคะอ้าวมองหากันนะคะ
เก้าเก้า
เก้าเก้าเก้านะคะว่าคุณจะได้เจอไหม
สองสองสอง
นะคะเก้าเก้าเก้านะคะตอนนี้เราเจอเลขตองอันอื่นนะคะที่ไม่ใช่เก้าเก้าเก้า เรากำลังใส่รหัสให้จิตใต้สำนึกแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเก้าเก้าเก้ามันคือการ confirm ว่าเราจะทำไมคะ
ได้รับข่าวดีสิบอย่าง
ได้รับข่าวดี สิบอย่างนะคะโอ้โหนะสนุกกันมากเลยครูเองก็ตื่นเต้นนะคะหน้าไม่ได้มองหน้าจอนี่หาเก้าเก้าเก้าอยู่ <laughs> นะหาเก้าเก้าเก้าเมื่อกี้นะคะพอพูดปุ๊บเห็นแปดแปดแปดเลยนะคะ
เมื่อกี้บอกคุณคิวรีบนะคะแต่ตอนนี้บอกว่าไม่ต้องรีบแล้วค่ะหาก่อน
นะ เออ มาดูค่ะนะคะว่าเราจะเห็นเก้าเก้าเก้าหรือไม่นะคะวันนี้ถ้าคุณเห็นเก้าเก้าเก้าโอ้นี่แปดแปดเก้าแปด <laughs> เจอรหัสจักรวาลนะคะมาดูกันค่ะว่าคุณจะเจอเก้าเก้าเก้าหรือไม่นะคะนี่นะกำลังขับรถนะคะตอนนี้กำลัง slow motion นะคะมองหานะคะ
สี่สี่สี่
เอาแล้วนะคะคุณจะ
โอ้โห หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจอไปแล้วนะคะย้ำไปแล้วเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ วันนี้ครูกำลังให้นะคะรหัสความโชคดีกับพวกเรานะคะสนุกไหมคะ เดี๋ยวเรารอดูว่าเราจะเจอเก้าเก้าเก้ากันไหมคะเนี่ยเออนะสนุกนะสิ่งที่เราจะต้องทำค่ะมองหานะว่าวันนี้เราจะเจอ
สองสองสอง
เก้าเก้าเก้าไหมนะเราเจอเลขอื่นนะเรายังไม่เจอเก้าเก้าเก้านะตอนนี้เรากำลังมองหาตองเก้านะคะเออนะแบงค์เบิ้งหยิบขึ้นมาลูกมันใช่ไหมเออดูให้หมดนะคะดูให้หมดนะคะเก้าเก้าเก้านะคะมันอยู่ตรงไหนนะคะเออนะเก้าเก้าเก้านะกำลังมองหาอยู่นะลูก นะสนุกนะคะสนุกสนุกนะมันไม่ใช่นะคะเรื่องง่ายแต่มันไม่ใช่เรื่องยากค่ะเจอแล้วโอ้ยไดโวนะขอบคุณเลยนะคุณวาสนานะคะบอกว่าเจอแล้วครูเก้าเก้าเก้าวันนี้คุณจะได้รับนะคุณได้รับการ confirm จากจักรวาลว่าคุณจะเจอนะว่าตอนนี้หน้าจอเราแปดแปดแปดนะว่าเราจะเจอนะคะสิบข่าวดีนะคะวันนี้ลองของกับกฎจักรวาลกันนะคะว่ากฎจักรวาลทำงานเที่ยงตรงขนาดไหนนะคะสิ่งที่คุณจะต้องทำขอบคุณแล้วคุณก็สนุกไปกับการใช้ชีวิตคุณถึงจะได้มันนะคะคุณจะไม่กังวลคุณจะสนุกไปกับการใช้ชีวิตในวันนี้คุณจะนะคะตอกเสาเข็มทางด้านความโชคดีเดี๋ยวคุณจะได้ข่าวดีสิบข่าวดีแน่นอนนะสิบข่าวดีแน่นอนถ้าคุณเจอเก้าเก้าเก้าตอนนี้ครูกำลังมองหาเก้าเก้าเก้าอยู่นะทุกคนกำลังมองหาเก้าเก้าเก้าอยู่นะคะมาดูกันนะคะว่าวันนี้นะ ใครเจอบ้าง แบงค์พันในกระเป๋าก็ครูเปิดท้ายมาเก้าเก้าเก้าเลยนะคะโอ้โหสุดยอดค่ะเออนะสุดยอดสุดยอดนะคะมานะใครโชคดีนะคะได้เจอเก้าเก้าเก้าวันนี้คุณจะได้รับข่าวดีสิบข่าวดีนะคะเออนะคะรหัสลูกค้าค่ะเก้าเก้าเก้าสุดยอดวันนี้คุณเจอแน่นอนวันนี้คุณได้รับข่าวดีสิบข่าวดีแน่นอน เออนะคะวันนี้โอ้โหวันนี้คลิปนี้แพงนะคะ
แปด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  ยอด
คลิปนี้แพงมากนะคะวันนี้คุณสามารถสร้างความโชคดีให้กับตัวเองเป็นแล้วอ่ะครูสอนเราใส่รหัสความโชคดีครูสอนเรานะใส่พลังงานพิเศษให้กับตัวเราเองนะคะวันนี้พวกเราจะสนุกสนานนะคะกับการใช้ชีวิตมากๆเลยตอนนี้ระหว่างที่เราคุยกันไปครูก็กำลังมองหาเก้าเก้าเก้าอยู่นะคะเออนะครูเองก็ต้องมองหาเหมือนกันเห็นไหมเราจะเจอไหมเก้าเก้าเก้านะคะเออสนุกไหมเจอแล้วค่ะนะคะก้าวหน้าก้าวใจก้าวไปรวยนะคะเออขอบคุณค่ะเจอข่าวดีเก้าเก้าเก้ากี้เจอแล้วค่ะเก้าเก้าเก้าในขวดน้ำที่กำลังจะหยิบมาเออนะมองหานะเก้าเก้าเก้ามันอาจจะไม่ใช่แค่นะท้ายรถก็ได้มันอาจจะอยู่หลังแบงค์เราก็ได้ เออสนุกไหมสนุกไหมนะคะเจอแล้วค่ะครู นะมองหากับเราอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่านะเจอห้าห้าห้านะคะ
จักรวาลให้หัวเราะเยอะๆแปดแปดแปด
เออนะคะตอนนี้นะ อ่ายังแปดแปดแปดอยู่นะเรากำลังหาเก้าเก้าเก้านะคะ
ได้แล้ ว
ตื่นเต้น
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตื่นเต้นนะคะลูกโชคดีมาตั้งแต่เกิดค่ะเก้าเก้าเก้านะคะติดตัวมาอยู่ที่บัตรประชาชนว้าสุดยอดนะคะ
โอ้
คลิปนี้คุณต้องย้อนดูค่ะมันสนุกนะแล้วมันก็มีความสุขและที่สำคัญค่ะเป็นการใส่รหัสความโชคดีให้กับเรานะ
ว้ายเจอแล้วครู
เก้าเก้าเก้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มหน่อย
เราโชคดีเรามีข่าวดีนะ
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
เราข่าวดีทุกอย่างไม่ได้ข่าวดีทุกอย่าง
เก้าเก้าเก้าเอ้ยนะ ดีไหมคุณเห็นไหมคะว่าจักรวาลทำงานแบบนี้ค่ะ
นี่ไงเก้าเก้าเก้าเนี่ย
ไหน
ผ่อนเก้าเก้าเก้าบาทเนี่ย โอ้ใช่ผ่อนเก้าเก้า
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยนะอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเนี่ยนะคะ ขนาดเรารีบกันนะคะแต่ว่านะมันก็ผ่อนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเย้
เย้ เราได้รับข่าวดีสิบอย่างแล้วขอบคุณข่าวดีสิบอย่าง
ขอบคุณข่าวดีสิบอย่างที่จะเกิดขึ้นกับเราในวันนี้วันนี้พวกเราได้รหัสความโชคดีจากครูสิตาไปนะคะ
เย้ ยอด
สนุกมากๆเลยนะคะสนุกมากๆเลยวันนี้แหละค่ะเป็นตัวชี้วัดว่าพวกเรานะคะเออพวกเรานะคะจะได้สิ่งที่นะคะครูบอกไปหรือเปล่านะคะสิ่งที่เราจะต้องทำคือขอบคุณย้ำนะคะวันนี้นะคะการที่คุณใส่รหัสทั้งหมดจะไม่เห็นผลเลยถ้าคุณไม่ขอบคุณสิ่งที่ข่าวดีสิบข่าวดีที่เกิดขึ้นกับฉันรวมเสร็จนะเสร็จวันนี้เราได้กี่ข่าวอะของขวัญของฝากนะคะโอ้โห
เก้าเก้าเก้าตัวเสา สี่เก้าเก้าเก้า ขอบคุณข่าวดีสิบอย่างขอบคุณ
เออขอบคุณข่าวดีสิบอย่างเสร็จแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำค่ะคุณต้องนะคะมีความสุขนะมีความสุขระหว่างที่คุณนะเจออะไรก็ตามวันนี้ต้องบวกขาดนะถ้าคุณลบแปลว่าคุณไม่ได้นะคะวันนี้เกมของกฎจักรวาลคือวันนี้คุณต้องอารมณ์โคตรดีให้สมกับข่าวดีสิบอย่างถ้าวันนี้คุณเผลอติดลบมาเท่ากับวันนี้คุณยกเลิกคุณไม่เอาข่าวดีเคลียร์ไหม
เราแม่งดับเบิ้ล
รับได้ไหมคะเงื่อนไขนี้
เราเจอเยอะเรา
รับได้ไหมคะเงื่อนไขนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำพันธสัญญาการทำเงื่อนไขความโชคดีกันวันนี้เราจะนะใส่ละสัญลักษณ์ให้จิตกันนะคะด้วยคำนี้นะคะพระอาทิตย์คือพระอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเรานะจะโพสต์หน้าเฟซสำหรับคนที่พร้อมรับรหัสนะความโชคดีกัน
รับได้ เก้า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 
นะคะ อ่า
เบอร์โทรไปกะเพรา เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนพี่คิวอย่าเพิ่งไป
เออเดี๋ยวนะมาโทรผัดกะเพรานะคะนี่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 เห็นเห็นเห็นด้านหลังไหม
โอ้มีเวลาด้วย
ลงท้ายด้วยเก้าเก้าเก้านะคะอ่ะเราจะใส่มันนะคะด้วยสัญลักษณ์ให้กับจิตนะคะเราจะใส่รหัสความโชคดีด้วยสัญลักษณ์ให้กับจิตนะคะวันนี้เราจะถ่ายรูปนี้ลง เฟซบุ๊ก กัน นะเพื่อเป็นการ confirm ใครเห็นนะคะสัญลักษณ์ที่เรามีเก้าแปดเต็มเลยนะคะใครเห็นสัญลักษณ์นะคะที่เรานะคะโพสต์ไปแปลว่าเป็นการ confirm ว่าคุณข่าวดีคุณกำลังเดินทางมาโอเคไหมสิบข่าวดีวันนี้จะต้องใส่สัญลักษณ์ให้กับจิตด้วยนะคะ อัพแคปให้ครูด้วย เออนะคะ confirm นะคะวันนี้นะคะ key สำคัญคือนะคะวันนี้เราต้องอารมณ์ดีให้คู่ควรกับสิ่งที่เราจะได้รับ ถ้าคุณลบเพียงเล็กน้อยเท่ากับวันนี้คุณไม่เอานะคะก็จะไม่เห็นผลนะวันนี้เรียนเห็นผลค่อยว่ากันกับคอร์สนะเสกจิตนะคะโอ้โหให้รับร้านนะเสกจิตรับร้านนะกับครูสิตานะคะวันนี้มาทดสอบกันค่ะว่าสิ่งที่ครูสอนจริงหรือไม่นะคะสนุกมากๆเลยนะคะพระอาทิตย์คือพระอาทิตย์นะคะอันนี้คือสัญลักษณ์นะใครเห็นสัญลักษณ์นี้แปลว่าคุณนะคะกำลังจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้กำลังเดินทางมาแล้วโอเคไหม อ่านะคะอย่าลืมนะคะเลขที่ครูบอกไปทั้งหมด
เก้าเก้าเก้าบอลบอลบอลพี่คิวบอล
ไหนวะ
พันเก้าเก้าเก้าเดี๋ยว
ตัวใหญ่ๆนี่ไหนเอ้า
ไปแล้ว
นี่นะคะเอาแล้วนะคะสนุกแน่นอนนะคะวันนี้เราจะเป็นวันที่เราโคตรโชคดีโคตรมีความสุขการันตีค่ะว่าคุณจะได้รับทุกอย่างที่คุณปรารถนาในวันนี้แน่นอนนะคะอ่ะไปวันนี้เราเตรียมสนุกกันค่ะกับชีวิตนะคะไป love you ไปแล้วไปแล้ว
เย้
เย้ นี่ยังมองหาเลขกันอยู่เลย
ลุงขนมเบื้องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
confirm ว่าเห็นผลแน่นอนค่ะกูทำมาก่อน
ไหน
สั่งซื้อสั่งซื้อ
love you รักนะลูกเจอแล้วเก้าเก้าเก้าเย่เย่เย่ อย่าลืมทำสัญลักษณ์นะเออตื่นเต้นนะ
มึงไงเก้าเก้าเก้า
เก้าใช่